ราคาผักวันนี้ปลูกผักเช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่28สิงหาคม2566กวางตุ้งใบวันนี้18บาทต่อ,อก,กิโลกร,รัมกวางตุ้งดอกวันนี้18บาทต่อ,อก,กิโลกร,รัมกวางตุ้งไต้หวันวันนี้20บาทต่อ,อก,กิโลกร,รัมกะล่ำดอก วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกจีนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกเจดีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแต่งผลวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แต่งผลวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้35บบาทต่อกิโลกรัม ขนแกงกะลาปลีวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแตงผลวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวไม่แตงผลวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหางหงวันนี้25บาบาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียว วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้ห5บ้าบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้20สบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ำมัด25ห้ากรัมวันนี้60บาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10กรัมวันนี้40บาทต่อมัดผักขึ้นช่ายวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้เจบาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้ห0บบาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งวันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้40สิบบาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้ร้อยสิบาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันน <gameplay> ี้250หบาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้หนึ่งบาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้ส0สิบบาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้ห0ิบบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพา วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายขาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้25บาบาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนวันนี้2 1 0สบาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลี่ยง วันนี้ร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกซุเปอร์ฮอตเขียววันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกซุเปอร์ฮอตแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเขียววันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนเขียว วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสวนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้55บ้าบาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดง วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกเหลืองวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้2 2 0บาทต่อกิโลกรัมถั่วงอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้16บบาทต่อกิโลกรัมบวบงู วันนี้26บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้1 0บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้14บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้20บาทต่อกรมดอกแครวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะรุมปอกเปลือกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้30บบาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อน วันนี้13บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้14บาทต่อกิโลกรัมมาราคีนกวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมาราจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดคั้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดคั้ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาว วันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเสด็งวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อเขียววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงปนเขียววันนี้30บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้30บบาทต่อกิโลกรัมมะละกอแขกดำ วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้24ิบบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้24ิบบาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้25ิบาบาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์เล็กวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์กลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัม ผักทองคางโคกเบอร์ใหญ่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉจดมัด1ิกรัมวันนี้100บาทต่อมดผักปลังวันนี้30บาทต่อกรัมผักสลิดวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมหัวปลีวันนี้15บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันน oh. well. <sa uh ี้30บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้1 4 0บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้13บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้1 1 0บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้1้0บบาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลาง วันนี้1้0ยบาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้ร้อยบาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้600บาทต่อ600ลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้750บาทต่อ500ลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้900อยบาทต่อ400ลูกเห็ดกระด้างวันนี้ร้อยบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาว วันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบือกลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบือใหญ่วันนี้160บบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้สามร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้สองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัมมะกรูดเบอร์กลางวันนี้สองร้อยหกสิบบาทต่อห้ากิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้300บาทต่อ5กิโลกร,รมัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาหน้าทีดีด้วยนะครับถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ